สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เป็นนักเรียนม.2 นะครับ นักเรียนม.2 ที่เรียนภาษาอังกฤษด้วยหนังสือ Action 2 นะครับ นักเรียนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ชวนเพื่อนๆบอกเพื่อนๆด้วยว่ามีการทำ YouTube โดยผมครูสุวัฒน์นะครับ เพื่อ เตรียมการเรียนของนักเรียนนะครับ เพื่อเตรียมการเรียนของนักเรียนการเตรียมการเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ในระดับชั้นม.2 นะครับ ที่เรียนหนังสือ Action นะครับ ถ้าเกิดว่า ชวนเพื่อนแล้วช่องของครูจะได้ โตขึ้นโตขึ้น <laughs> นะครับ นักเรียนจะได้เรียนได้อย่างมีความสุขนะครับ เตรียมตัวดีนะครับ ตั้งใจเตรียมตัวไปเรียนก่อนนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ อาจจะเตรียมตัวไปเรียน หรือว่าอาจจะเอาไว้สรุปตอนกลับมาจากการเรียนแล้วก็ได้นะครับ ก็เป็นประโยชน์สำหรับนักเรียน รับรองว่าดีประโยชน์มีประโยชน์แน่นอนนะครับ โอเคนะครับ เราจะมาเริ่มกันครับว่า Action 2 นะครับ เป็นอย่างไร เริ่มครับ ครับเรามาดู โมดูล 3 นะครับ ของหนังสือ Action 2 ภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนม.2 นะครับ โมดูลที่ 3 ครับ มาดู Character larger than life นะครับ ลักษณะนะครับ ใหญ่กว่า ชีวิตนะครับ larger than life บทนี้มีเรื่องอะไรบ้างนะครับ What's in this module นะครับ Ability ความสามารถครับ Sport Hero นะ Super Hero โทษ <laughs> พวก ที่มีพลังทั้งหลายแหล่นะครับ Famous People คนมีชื่อเสียงนะครับ Legend เป็นตำนานนะครับ Past Simple อดีตกาลนะครับการ used to used to แปลว่าเคยนะครับ การใช้ used to ครับ linking word ตัวเชื่อมนะครับ ตัวเชื่อมก็คือ so ดังนั้น too มากเกินไปนะ also ด้วย because เพราะว่านะครับจะมาดูข้างในตอนไวยากรณ์นะครับ King of Egypt นะครับ กษัตริย์ของอียิปต์ Superhero ทั้งนั้นเลยนะครับ Vocabulary ครับ ความสามารถนะครับ Listen ฟังครับ Listen ฟังและออกเสียงตามนะครับ What are these words in your language พวกนี้แปลว่าอะไรนะครับ Fly แปลว่าอะไรครับ Fly บินนะครับ Genius ก็อัจฉริยะนะครับ See through wall นะครับ See through wall ก็มองทะลุกำแพงนะครับ Super speed นะครับความเร็วมาก ความเร็วสูงสุดเลยนะครับ Have superhuman strength มีความแข็งแรง มากๆนะครับ Master of Martial Art นะ Martial Art ก็ศิลปะป้องกันตัวนะครับ เก่งทางด้านศิลปะป้องกันตัวนะครับ มาดูอันนี้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่อยู่ในหนังต่างๆนะครับผมพอจำได้นะครับ เขา What can the character 1 to 4 in the picture do นะครับก็ถามว่า character ที่ 1 2 3 4 นะครับ ก็ดูว่า 1 2 3 4 คืออะไร Superman ทำอะไรได้นะครับ Black Panther นะครับ Iron Man นะครับอันนี้ Captain Marvel นะครับ เราเช็คดู Superman has super human strength เข้มแข็งมากมนุษย์ที่แข็งแรงที่สุด Which is your favorite superhero? Superhero คนไหนที่คุณชื่นชอบครับ แต่คนชอบนะ ใครชอบหนังเรื่องไหนก็ชอบนั้นแน่นอน ต่อนะครับ เรามาดู Unit 3A นะครับ Superheroes นะ Read and Speaking Reading and Speaking อ่านและฟังครับ อย่าลืม ถ้าเกิดว่าอยากจะฟังก็เปิดคลิปดูนะครับ เปิดคลิปฟัง ออกเสียงตามก็เป็นเรื่องดีนะครับ เรามาดูนะครับ เรามาดูเขาบอกว่า Do you know the character in the picture? คุณรู้จักคุณลักษณะของพวกที่อยู่ในรูปนี้ไหมนะครับ Who create them? ใครเป็นคนสร้างขึ้นมา Listen and read to find out ให้ฟังและอ่านแล้วหาดูนะ find out เพื่อหานะครับ Superheroes นะครับมาดูในเรื่องนะครับ เดี๋ยวค่อยแปลนะครับ What does it take to be a Superman? ทำยังไงที่จะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้นะครับ Stan Lee is maybe the best person. Stan Lee เป็นคนที่ดีที่สุดนะครับ to answer ที่จะตอบคำถามนี้นะครับ This answer the creator of Superman ผู้เป็นผู้สร้างนะครับ ผู้สร้าง Superman นะครับ Superman the X-Men Black Panther นะครับ Daredevil นะครับ Iron Man นะครับ ตัวละครเยอะๆเลยนะครับ Captain America and the Incredible Hulk Hulk อันนี้ตัวเขียวๆหรือเปล่า ตัวอ้วนๆมีเกรดหรือมีอะไรนะ ตัวแตกๆก่อนเนาะ <laughs> Create his hero to help people who needs them นะครับ เป็นคนสร้าง อันนี้ฮักตัวนี้คนนี้นะผู้สร้างฮีโร่นะครับ ซึ่งคนตอนต้องการความช่วยเหลือนั่นเองนะครับฮีโร่พวกนี้นะครับ The Incredible Hulk wasn't like the other superhero. Hulk ไม่ค่อยเหมือนคนฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่คนอื่นนะครับ Most superhero wore red and blue นะครับซูเปอร์ฮีโร่ส่วนใหญ่แล้วใส่สีแดงและสีฟ้านะครับ The one was green อันสีเขียว and purple สีม่วงก็มีนะครับ Lee made Hulk a scientist. Lee ทำให้ฮักเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ Dr. Bruce Banner นะครับ Who changed into a monster เปลี่ยนเป็นสัตว์ประหลาดนะครับ When he got angry ตอนที่เขาโกรธครับ The Hulk look like a monster เหมือนตัวประหลาดนะครับ but act like a hero ทำตัวเป็นฮีโร่นะครับ He didn't want to hurt people ไม่ต้องการที่จะทำให้คนได้รับบาดเจ็บนะ He didn't talk ไม่พูดนะครับ He was a good person เป็นคนดีนะครับ but people were afraid of him นะแต่คนกลัวนะครับ They hunted him นะเขาก็เลยมาตามล่าเขานะครับ ตามล่าฮักนั่นเอง and try to kill him พยายามที่จะฆ่านะครับ Still จนกระทั่ง the Hulk wanted to help them. Hulk ต้องการจะช่วยพวกเขานะครับ because he knew it was the right thing to do รู้ว่าเป็นสิ่งที่ถูกที่สุดที่จะต้องทำนะ The Incredible Hulk was so popular เป็นมีชื่อเสียงมากนะครับ It became a successful TV series เป็น TV series ที่ประสบความสำเร็จมากเลยนะครับ Hulk ออกเสียงยากนะ ข้อ 2 Read the text, make the sentence 1 1 2 3 T true นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องตรงจากในเรื่องก็ T ถ้าไม่ตรงก็ F นะครับ Correct the false statement อันไหนไม่ตรงก็แก้ไขด้วยว่าที่ถูกคืออะไรนะครับ Why does Stanley think Hulk is a hero? ทำไม Stanley ถึงคิดว่า Hulk เป็นฮีโร่นะข้อ 3 Explain the word in bold นะอธิบายตัวเข้มนะครับ ตัวเข้ม Find the word in the text หาคำที่อยู่ในเนื้อเรื่อง <coughs> ซึ่งมีความหมายเหมือนกันนะครับ ข้อ 4 นะครับเขาบอกว่า Say this thing you remember from the text นะครับให้พูดถึงสิ่งพวกนี้ที่คุณจำได้นะจากเนื้อเรื่องไวยากรณ์ครับไวยากรณ์ดูว่ามีอะไรบ้างนะ past simple นะครับจำได้นะ past simple affirmative ประโยคบอกเล่าครับประโยคบอกเล่าของ past simple แล้วก็ negative เป็นประโยคปฏิเสธนะครับเรามาดูมันเป็นยังไงบ้างนะ past simple ก็ประธานบวก verb ช่อง2นะครับ verb ช่อง2อาจจะเติม ed เติม ed นะครับเติม ed ก็เป็นช่อง2แล้วในบางตัวนะบางตัวเปลี่ยนรูปยกตัวอย่างเช่น Ed อย่างเช่น wanted นะครับ became เนี่ยมาจาก become นะครับกลายเป็นนะครับ นี่เป็นประโยคบอกเล่านะครับ พอเป็นประโยคปฏิเสธก็เอา did not มาช่วยนะครับ did not มาช่วยแล้ว ตัวที่เคยเติม ed เนี่ยก็ไม่มี ed แล้วนะ ed ออกไปนะครับ เพราะ ed ความเป็นอดีตความเป็นช่องสองเนี่ยมาอยู่ที่ did แล้วนะ did ก็มาจาก do เนี่ยแหละ do ช่องสองนะครับ ความเป็นช่องสองอยู่ที่ did แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น want ไม่ต้องมีอีกนะครับ ส่วน became เนี่ยก็เป็นช่องสองนะเปลี่ยนรูปนะครับ พอเป็นประโยคปฏิเสธเอา did not มาแล้วนะครับ became ก็ต้องเปลี่ยนกลับไปเป็น become นะครับ didn't wear นะครับ didn't wear นะ wear wore worn นะครับ wear ก็เป็นช่องหนึ่งแล้วนะครับ ก็ didn't ก็เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ เวลาที่ใช้กับ past tense นะครับ ก็คือ yesterday เมื่อวานนี้ last week สัปดาห์ที่แล้ว a month ago 1เดือนที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประธานบวกช่องสองนะครับประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธก็ประธานบวก did not บวก verb แท้ช่องหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่องหนึ่งอาจจะไม่มีเติม ed ไม่มีเปลี่ยนรูปนะครับ ช่องหนึ่งธรรมดา มาดูข้อ 6 ครับว่าให้ทำอะไรเขาบอก write past of the verb below ให้เขียนรูปอดีตของกริยาข้างล่างนะครับ ก็หา verb ช่องสองนั่นเองนะครับ Write R for regular เขียน R ด้วยนะครับ R ถ้าเกิดว่าคำนั้นเป็น regular verb regular verb ก็คือตัวที่เติม ed นั่นเองนะครับ Which are irregular เขียน I นะครับ I ก็เป็นตัวเปลี่ยนรูปครับ ตัวไหนเปลี่ยนรูปก็เขียนด้วยว่า I นะครับ I เป็น irregular verb เป็น verb ที่เปลี่ยนรูปนะครับ อย่างเช่นคำว่า created เนี่ยเติม d เฉยๆใช่ไหมเติม d เฉยๆแล้วก็ต้องเป็น regular be เนี่ย was were ใช่ไหมช่องสองนะครับ ก็ต้องเป็น irregular เป็น I นะครับ นี่ยกตัวอย่างครับ มีอยู่13 ตัวนะครับ ข้อ 7 เขาบอกว่า complete the text with the verb in blanket use past simple นะครับเอากริยาที่ใช้ที่ให้มาในวงเล็บนะครับถ้าวงเล็บก็ให้มาในเป็น verb ช่องหนึ่งนะครับ ให้เปลี่ยนเป็น verb ช่องสองนะครับ which are irregular ถามด้วยว่าตัวไหนเป็น irregular ก็คือตัวที่เปลี่ยนรูปเองนะครับ ลองทำดูครับไม่ยากนะครับที่ให้มาใน verb ช่องหนึ่งทั้งนั้นนะครับ อย่าลืมว่าอาจจะมีประโยคปฏิเสธด้วยนะครับ ประโยคปฏิเสธมี not มาให้ แล้วก็ต้องเป็น did not แล้วตามด้วย verb ช่องหนึ่งนะครับให้ verb ช่องหนึ่งไม่เฉยก็เป็น verb ช่องสองครับนะตัวที่เปลี่ยนรูปเขียนไว้ด้วยว่าเป็น irregular นะครับ มีอยู่ทั้งหมด 13 ตัวนะครับ Not have ก็เป็น did not have อย่าลืมนะครับ นี่ยกตัวอย่างครับ After he leave นะ leave เป็นรูปครับ leave left left school นะครับ he อะไร get got got นะ got a job ครับ ได้งานนะครับ Publishing company นะครับ Timely in the comic department his first story ก็สี B his first story เป็นเอกพจน์ก็ต้องใช้ was นะครับ ยกตัวอย่างครับ เอกพจน์ใช้ was ถ้าเป็นพหูพจน์ก็ต้องใช้ were นะครับ ได้นะครับ ถ้าไม่ได้แล้วถามใหม่ที่คอมเมนต์นะครับ ข้อ 8 ครับ ข้อ 8เขาบอกว่า read the text อ่านเนื้อเรื่องจาก exercise 7 ใหม่นะครับ correct the statement เปลี่ยนประโยคให้ถูกต้องนะทำประโยคให้ถูกต้อง ข้อ 1 ครับ ได้เป็น Stanley live in Montreal as a child ตอนเป็นเด็กครับ Stanley อาศัยอยู่ที่ Montreal Stanley didn't live in Montreal he lived in เขาไม่ได้อาศัยอยู่ใน Montreal เขาอาศัยอยู่ที่ไหนครับ อันนี้ก็ต้องแก้ด้วยนะครับ ให้ถูกต้อง ถ้าไม่ได้อยู่ ถ้าผิดพลาดก็ต้องแก้เอาที่ถูกมานะครับ จากเนื้อเรื่องนะครับ จากเนื้อเรื่องคงไม่ยาก His family was rich ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ก็ต้องเป็น His family was not rich อะไรเงี้ยนะครับ ยกตัวอย่างครับ มีอยู่6ข้อ ข้อ 9 speaking ครับ Use the phrase to make sentences about you นะครับ ใช้วลีข้างล่างต่อมานี้ เขียนเกี่ยวกับตัวเรานะครับ Tell your partner นะบอกกับเพื่อนของเรานะ Watch TV เกี่ยวกับการดูทีวี อย่าลืมนะครับ เป็นเรื่องราวในอดีตทั้งหมดนะครับ ประธานบวกช่องสองครับ I didn't watch TV yesterday ยกตัวอย่างครับ Go to the cinema เป็น I went to the cinema 2 days ago ฉันไปดูหนัง ไปดูหนังมาเมื่อ2วันที่แล้ว ยกตัวอย่างครับ ก็เขียนเกี่ยวกับวลีข้างบนนะ แต่ว่าต้องเป็นอดีตนะครับประโยคบอกเล่าก็ได้ ปฏิเสธก็ได้นะครับ โอเคเนาะมีอยู่10ตัวนะครับ เขียนดูครับ past tense ครับ Listening ครับ listening and match the people to what they did yesterday นะครับ ลองฟังดูแล้วดูว่าใครทำอะไรเมื่อวานนี้นะครับ Say what each person did แต่ละคนเขาทำอะไรกันก็ถ้าฟังแล้วก็จับคู่นะครับ ต้องฟังก่อนนะครับถึงจะจับคู่ได้ว่าใครทำอะไรนะครับ Writing ครับ 11 In 3 minutes 3 นาทีครับ Write what you did didn't do yesterday เขียนสิ่งที่คุณทำหรือไม่ได้ทำเมื่อวานนะครับ Tell your partner นะครับแล้วก็เล่าให้เพื่อนฟัง 3A นะครับ 3B ครับ Superhero Super Power ครับพลังวิเศษครับ พลัง Super Power นะพลัง วิเศษที่มีอยู่ Read and speaking reading and speaking ครับ Which of the word in the list can you use to describe Superman มีวลีมีคำพวกนี้ตัวไหนบ้างที่อธิบาย Superman นะครับ อันนี้ Superman เยอะเลยนะครับ Planet พวกนี้ศัพท์พวกนี้เราต้องได้ทั้งหมดนะต้องหาให้ได้ก่อนนะครับ Planet Spaceship Planet ก็คือ ไอ้พวกดาวโลกทั้งหลายแหละนะครับ Spaceship ก็ยานอวกาศนะ Bring up นำมาสู่ Grow up โต shy ขี้อายนะครับ อันนี้ลองหาดูนะครับ ข้อ 2 How is Superman related to the man below? Superman เกี่ยวข้องอะไรกับคนข้างล่างนี้ Listen and read to find out ลองฟังดูนะครับ Clark Kent นะรู้จัก Clark Kent ไหม Clark Kent เกี่ยวอะไรกับ Superman ข้อ 3 ข้างล่างครับเขาบอกว่า read the text อ่านเนื้อเรื่องครับ Write word from exercise 1 จากข้อ exercise 1 นะครับ to complete the sentence. Explain the word in bold อธิบายศัพท์ตัวเข้มด้วยนะครับเอาคำข้างบน exercise 1 มาใช้ครับ มี 7 ข้อนะครับ ลองทำดูว่าไม่ยากครับ ถ้าได้ศัพท์แล้วก็มาเติมได้นะครับ ความหมายก็ไปทางเดียวกัน ซูเปอร์แมนครับ appear in ในปี 1938 ก็ in DC Comic เป็นหนังสือการ์ตูนนะครับ The Man of Steel นะเป็นคนมนุษย์เหล็ก <laughs> Came to Earth มายังโลก from the planet จากดาวดวงอื่นนะครับ ชื่อคริปตันนะครับ In a spaceship มาใน ยานอวกาศนะครับ Mr. and Mrs. Kent found the baby ก็ไปเจอเด็กทารก near their farm ที่ฟาร์มนะครับ and brought him up แล้วเอามาเลี้ยงดูครับ Clark Kent grew up โตขึ้นครับ to be a tall shy teenager เป็นวัยรุ่นที่ขี้อายตัวสูงนะครับ with short dark hair ผม สั้นสีดำครับ and glasses ใส่แว่นตานะครับ He moved to Metropolis ไป Metropolis and work as a reporter ไปเป็น ผู้สื่อข่าวนะครับ for newspaper สำหรับหนังสือพิมพ์ครับ And everyone made fun of them นะครับทุกคนก็ Fun ก็ ทำเขา โดนแกล้งนะเพื่อนเล่นตลกด้วยเรื่อยๆนะ But Clark isn't an ordinary person ไม่ใช่คนปกติธรรมดานะครับ Dressed in blue uniform นะใส่ชุดสีฟ้านะครับ and red cap หมวกสีแดงนะ บินได้ very fast นะ he can fly very fast has superhuman strength แข็งแรงมากนะ He can shoot laser ยิงแสงเลเซอร์ได้นะครับ จากตาครับ and see through wall มองทะลุกำแพงได้ He's always there to save people อยู่คอย อยู่ช่วยเหลือคนนะครับ from crime ที่กำลัง อยู่ในอาชญากรรมครับ and danger แล้วอยู่ในอันตราย And then he go back to his everyday life แล้วก็กลับไปยัง ชีวิตปกติของเขา <laughs> นี่คือเรื่องของซูเปอร์แมนนะครับ ข้อ 4 ครับ Use the word in exercise 1 to present Superman in class นะครับใช้ เนื้อศัพท์จาก exercise 1 มานำเสนอเกี่ยวกับซูเปอร์แมนในห้องได้รู้ครับ ต้องเขียนก่อนเอาศัพท์ตรงนั้นมาเขียนเรื่องเกี่ยวกับซูเปอร์แมนนะครับ ส่วนข้อ 5 ไวยากรณ์กับ past simple question ก็คือเอา did มาช่วยอย่าลืมนะครับ ใช้ did did not นะครับใช้ did did not แล้ว verb แท้จะเป็น verb ช่องหนึ่งธรรมดานะครับ ประโยคปฏิเสธตอบรับอย่างสั้นอย่างยาวครับถ้า yes ประธานแล้วก็ did no ประธานแล้วก็ did not นะครับ อย่าลืม นี่คือไวยากรณ์ครับ ข้อ 6 ให้ ทำประโยคคำถามที่สมบูรณ์นะใช้ verb ที่ให้มานะครับ บางตัวใช้ได้เกินหนึ่งครั้งนะครับ ที่เขาให้มาเนี่ยเป็น verb ช่องหนึ่งหมดเลยนะครับ ลองฟังแล้วเช็คดู ศัพท์พวกนี้มาเติมนะครับ ข้อ 7 Write the question in the correct order เอาจัดเรียงใหม่ให้เป็นประโยคคำถามที่ถูกต้องแล้วตอบนะครับ Did you watch Superman last night? นะมาเรียงครับ ถ้าดูก็ตอบ yes I did ถ้าไม่ได้ดูก็ no I didn't <laughs> มี 6 ข้อครับสนุกสนุก อันนี้งานคู่ครับ Find out what your partner did last Saturday เมื่อเสาร์ที่แล้วเพื่อนของคุณทำอะไร คู่ของคุณนะครับ ดูครับกริยาที่ให้มานะครับ อันนี้ question word ครับ what time what where แล้วก็ did นะ ลองตั้งคำถามแล้วตอบดูครับ เพื่อเอาไปถามตอบ แล้วก็จับคู่คำถามจาก exercise 3 ครับ What did Superman appear มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ 1938 ยกตัวอย่างจากในเรื่องครับ Used to แปลว่าเคยนะครับ เป็นเรื่องอดีตครับ หลัง to เป็น verb ช่องหนึ่งนะครับ เป็นประโยคบอกเล่าใช้ use เติม d นะครับ used to ถ้าเกิดเป็นประโยคปฏิเสธก็ did not แล้ว used to use จะไม่มี d นะครับ เพราะมันอยู่ที่ did แล้วนะ I didn't use to play ฉันไม่เคยเล่น play tennis ไม่เคยเล่นเทนนิส เป็นเรื่องในอดีตนะครับพอประโยคคำถามก็เอา did ขึ้นหน้า did I did you นะครับ แต่ used to ก็ไม่มี d เลยนะ อยู่ที่ did แล้ว We use used to for action which happen regularly in the past. เราใช้ used to กับเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำนะครับ เกิดขึ้นเป็นประจำในอดีตถ้าเคยทำอะไรนั่นเอง but no longer happen แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วนะครับ เคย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 ในอดีต แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วนะครับ คือเลิกแล้ว 11 Join the thinking about childhood เกี่ยวกับตอนเด็กครับ Right sentence used to กับ didn't used to เคยกับไม่เคยครับ ลองดูครับ He used to have a dog เคยมีหมา เคยเลี้ยงหมา แต่ตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้วอย่าลืมนะครับ ถ้าเป็นบอกเล่าก็เครื่องหมายถูก ถ้าเป็นปฏิเสธก็กากบาท กากบาทก็ did not used to อย่าลืมนะครับ มีตัวอย่างให้ด้วย โปรเจกต์ข้างล่าง Work in group งานกลุ่มครับ Design your own superhero ให้ออกแบบ superhero เอง ลองทำดูครับ สนุกสนุกครับ โอเคนะครับโอเคครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียน หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับนักเรียนบ้างนะครับ ในการเอาไว้เพื่อเตรียมตัวไปเรียนนะครับ หรือว่าเอาไว้สรุปหลังจากที่เรียนมาแล้วก็ยังเกิดประโยชน์สำหรับนักเรียนนะครับ หวังว่าคนได้รับประโยชน์จากการเรียนทำให้นักเรียนได้เรียนเก่งๆขึ้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ชวนเพื่อนด้วยนะครับ ให้มาดูคลิปช่องของครูเยอะๆนะครับ โอเคครับเรียนเก่งๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ